สวัสดีค่ะ วันนี้ครูฝนและทีมงาน Wat Cafe นะคะ เราก็มีโอกาสมาเยี่ยมลูกค้าที่จังหวัดตากนะคะ วันนี้อยู่ที่สาขา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด บัานวังโพ อำเภอสามเงา จังหวัดตากค่ะ เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่รุ่งทิวากันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าแม่ค้าของเราเป็นไงบ้างคะ ไม่ได้เจอกันเลย
จ้ะ
<laughs> ตอนนี้ก็เปิดมาตั้งแต่
<chuckles>
อุ้ย
วาเลนไทน์
นี่นี่ครบปีพอดีใช่ไหมคะเนี่ยหกหกหก
เปิดครบปีพอดีจ้ะอืม จ้ะ
หกเจ็ดครบปีพอดีนะคะมาหากันพอดีเลยเนาะ
ปีพอดีจ้ะจ้ะ ๆ ๆ
นะคะ พี่รุ่งที่ว่าค่ะ ตั้งแต่เปิดร้านมาเป็นยังไงบ้างคะยอดขาย
ก็ดีค่ะ ก็เรื่อย ๆ ก็ดีนะ
อืม
คิดว่าดีนะ เพราะว่าที่นี่มันก็มีร้านติดร้านอยู่เนาะเออ
จ้ะ
เราก็สู้เขาได้ว่างั้นเถอะเนาะจ้ะ
อ๋อก็ถือว่าสู้เขาได้อยู่ยอดขายก็
จ้ะๆ ๆ
ถือว่าดี ปังสุดที่ขายได้เยอะสุดเนี่ยวันละกี่ถุงกี่แก้วคะต่อวัน
อืม แต่อย่างงั้นน่ะเหรอ ก็ไม่ได้คิด ไม่ได้ ไม่ได้ว่าเท่าไรอะ แต่ว่ามันก็โอเคว่าบางครั้งก็ อะไร ๆ ก็หมดเลย อย่างเงี้ย <laughs> ขายอย่างงั้นน่ะอืม
<laughs> ขายก็คือหมายถึงว่าเรามีร้านขายของชำด้วย ขายกาแฟด้วยก็ถือว่าวุ่นๆกันทั้งวันไปเลยใช่ไหมคะเพราะว่าแล้วก็มีได้รับรางวัลยอดขายดีเยี่ยมด้วย
จ้ะ จ้ะ ๆๆๆ ๆ ค่ะขอบคุณค่ะ
อาแสดงว่าก็คือ ต้องคือที่เนี่ยค่ะเป็นอีกสาขาหนึ่งที่ยอดขายดีนะคะ ยอดขายดีมากๆสั่งสินค้าเยอะนะคะ
จ้ะขอบคุณค่ะ
ได้ข่าวว่าขายคนเดียวด้วยเหรอคะ
<chuckles> ขายคนเดียวค่ะ
เอาทันไหมคะเนี่ย <chuckles>
คนซื้อมาช่วย จ้ะ
อ๋อคนซื้อมาช่วย
คนซื้อช่วยกันจ้ะอืมอืมจ้ะ
อืมคนซื้อมาช่วยขาย
ๆ อา
ชงเอ่อช่วยทำเอง
ช่วยเราชงเขารัด เขารัดถุงอะจ้ะอืม
อืม ก็ถือว่าคนในหมู่บ้านเราก็น่ารักอยู่แล้วเนาะนะคะ
จ้ะๆ จ้ะ ๆ ๆ อืม
แล้วก็เป็นอีกสาขาหนึ่งนะคะที่นี่นะคะป้ายโฆษณาโปรโมตนะคะเมนูหลากหลายมากๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวฝนขอชิมฝีมือแม่ค้าหนึ่งปีหน่อยอา
จ้ะ <chuckles>
เอา
เอาอะไรจ๊ะ?
ชาไทยถุงหนึ่งแล้วกันค่ะ
จ้ะ
ได้ดูอ่าวิธีชงแล้วก็มัดถุงยังไม่เคยเห็นเลย <laughs>
<chuckles> เออ จ้ะ โอเคจ้ะ
ค่ะ ส่วนใหญ่ลูกค้าที่นี่ทานรสชาติปกติตามสูตรเราไหมคะ
จ้ะ บางครั้งก็ปกตินั่นแหละ แต่ส่วนมากหวานน้อยหวานมากมันก็มีอยู่แล้วเนาะอืม
อื
แต่ส่วนมากก็ปกติเนาะ
ม
เขาชอบความเข้มข้น
ค่ะ
เขาชอบว่างั้น
อืม ค่ะ
ชอบเข้มข้นของเรา ชาเราจะสีชัดเนาะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นลูกค้าประจำเลยไหมคะ
ประจำจ้ะ ประจำ ถึงอีกหมู่บ้านหนึ่งเลย
โอ
หมู่บ้านนาตาโพ
้
วัง นาตาโพ วังอะไรล่ะ เขาเรียกดงลานน่ะจ้ะ
จ้ะ ก็มากินยันเนี่ยเหรอคะ
จ้ะ ๆ ๆ มาทีก็มันหลาย ๆ ถุงเนาะ
อืม ส่วนใหญ่เป็นถุงขายดีกว่าใช่ไหมคะ
เป็นถุงขายดีกว่า เขาเป็นไร่จ้ะ
อืม
แล้วเรา เขาบอกว่า บ้านของเราถุงใหญ่
ถุงใหญ
ถุงให่ญ่ ราคาที่นี่เขา ยี่ ยี่สิบยี่สิบห้า กันนะ แต่ของเรามี สามสิบ ใช่ไหมแต่
ค่ะ
สามสิบห้า เราก็ยังไม่ขายเนาะ เพราะว่าชาวบ้านเนาะ
อืม
แต่ว่าเขาก็ชอบว่าของเราถุงใหญ่
จ้ะ ถุงใหญ่
จ้ะ
สามสิบ ก็ขายสบาย ๆใช่ไหมคะ?
จ้ะสบาย ๆ จ้ะ เราก็อยู่ได้เนาะ เขาอยู่ได้ เราอยู่ได้อะจ้ะ
ค่ะ
สวยไม่สวยเนาะ
เออ <chuckles> ขายมาตั้ง หนึ่งปีไม่เกร็ง
<chuckles>
มาเกร็งวันนี้เลยใช่ไหมคะ?
จ้ะ จ้ะ ๆ ๆอันนี้ขอได้เท่านี้เนาะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ โอ้ จุก ๆ แน่น ๆ โอ้โฮ
อะไรก็ตรงที่รัดถุงเนาะ ทุกครั้งที่ดูคลิปก็จะผ่านไม่ผ่านเนาะของเรา อะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
<laughs> อันนี้เรียกว่ามัดสวยเลยค่ะ
อืม ได้เหรอคะ
อันนี้มัดสวยเลย
จ้ะ
มัดเต่งเลย
จ้ะ จ้ะ
เรียบร้อยค่ะ
โอเค สวยไหมถุงอะ ใช้ได้นะ
สวย ๆค่ะอันนี้สวยเลย
ใช่ไหม จ้ะ
นะคะ เรียบร้อยนะคะสำหรับฝีมือพี่รุ่งทิวานะคะ
จ้ะ
ต้องบอกว่าขายมา หนึ่ง ปีนี้นะคะ มัดถุงสวย สาขานี้นะคะ อ่า รับเป็นชุด เอส นะคะ ลูกค้าก็ไม่ได้ไปเรียนสูตรที่ศูนย์ใหญ่นะคะ ก็ศึกษาจากคู่มือสูตรการชง แล้วก็คลิปวิดีโอสอนชง แต่สูตรชงก็ยังเป๊ะมากๆนะคะ เดี๋ยวชิมกัน
<chuckles>
โอ้โฮ นะคะ ขำก่อนเลย อืม เข้มข้นนะคะ สำหรับใครนะคะที่มาเที่ยวจังหวัดตากก็อย่าลืมแวะมานะคะ สาขาที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะ บ้านโพนะคะ ตำบลวังจันทร์ อำเภอสามเงา จังหวัดตากนะคะ เดี๋ยวให้พี่รุ่งทิวาฝากร้านนิดนึงค่ะ
บ้านวังโพ เออ มายัง มายัง อืม ก็ หมู่บ้านใกล้เคียงเนาะ มาได้นะคะ ที่ร้านรุ่งทิวาจ้ะ ร้านป้าแดงอะจ้ะ